Action.
คุณกำลังประสบปัญหาการใช้ดัมเบลแบบเก่าอยู่ใช่หรือไม่ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอ นี่คือดัมเบลสารพัดประโยชน์ที่จะช่วยคุณในกิจวัตรประจำวันได้ นอกจากการออกกำลังกายแบบปกติแล้ว ยังนำไปตั้งเป็นกอล์ฟฟุตบอลก็ได้ หากบ้านของคุณลมแรง มันก็จะนำไปใช้ในการทับกระดาษไม่ให้ปลิวไปไหน และเมื่อคุณปวดหลัง นำไปไว้บนหลัง และกลิ้งไปกลิ้งมา คุณก็จะหายปวดเมื่อยได้ สินค้าเราสุดยอดขนาดนี้ คุณยังไม่ตัดสินใจซื้อของเราอีกเหรอ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะ
หนึ่งสองสามไป
นี่
ไป
นี่คือดัมเบลสารพัดประโยชน์
หนึ่งสองสามไป
นี่โอ้
เมื่อยไหม
ขวานี้ไม่มีอีกแล้ว
สองสามดิ้นดิ้น ตีพื้นตีพื้น
ผลงานชิ้นนี้เป็นของเด็กชายทยากร อุงจิตตระกูล ผมอยู่ชั้นป หกทับสาม เลขที่สิบ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทย หากผลงานชิ้นนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขอให้ผมผ่าน และขอบคุณครับ